รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ภูมิสมดุลเพื่อสุขภาพนำเสนอโดย แอปโก เจ้าของรางวัลผลประกอบการดีเด่น และ CEO ดีเด่น 2 ปีซ้อน จากตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย
ธรรมชาติได้สร้างเม็ดเลือดขาวให้เรา 20,000 ล้านถึง 55,000 ล้านเม็ดให้มีหน้าที่ดูแลสุขภาพ เมื่อเม็ดเลือดขาวทำหน้าที่น้อยไป ร่างกายจะมีภูมิคุ้มกันน้อยทำให้มีอาการผิดปกติ เช่น ติดเชื้อ เนื้องอก มะเร็ง เมื่อทำหน้าที่มากไป ร่างกายจะมีภูมิคุ้มกันมากเกินทำให้เกิดอาการเสื่อมและทำร้ายตัวเอง ดังนั้นเราจะมีสุขภาพที่ดีและปราศจากโรคทั้งหลายได้ ก็ด้วยการมีภูมิคุ้มกันที่สมดุล หรือมีภูมิสมดุล นักวิจัย Operation BIM ได้สกัดสารที่มีผลต่อการทำงานของเม็ดเลือดขาว จากมังคุด งาดำ ถั่วเหลือง ฝรั่ง และบัวบก แล้วใช้เสริมประสิทธิภาพกันเพื่อสร้างภูมิสมดุลในผู้มีอาการผิดปกติกลับสู่สภาพปกติได้ตามธรรมชาติ การสร้างภูมิสมดุลเช่นนี้มีประสิทธิภาพสูง ปลอดภัยและไร้ผลข้างเคียง ถือเป็นมิติใหม่ของการดูแลสุขภาพ นักวิจัยมีความภาคภูมิใจ และปรารถนาที่จะสร้างให้วิทยาการนี้ เป็นมรดกของคนไทย ในการช่วยดูแลสุขภาพของมนุษยชาติตลอดไป อเมริกันประกาศ Cancer Moonshot 2020 หมายความว่าให้หาวิธีรักษามะเร็งให้ได้ในปี
อืม
2020 นะ
อืมค่ะ
กี่ปีครับจากนี้ไป
อีก 4 ปีค่ะ
4 ปี เขาประกาศเมื่อมกราคมต้นปีนี้นะครับ
อืมค่ะ
คราวนี้เขาบอกว่ารักษาด้วย Immunotherapy คือใช้ภูมิคุ้มกันบำบัด
ภูมิคุ้มกันเป็นสิ่งที่อาจารย์ทำอยู่แล้ว
เราทำมาแล้ว 8-9 ปีนะครับเราสร้างภูมิคุ้มกันที่สมดุลแล้วให้ภูมิสมดุลในร่างกายจัดการกับสิ่งแปลกปลอมทุกอย่างนะครับ
อืม อืม
แล้วเราทำมาได้เยอะมากนะฮะ
ค่ะ
พออเมริกันประกาศ 2020 เอ๊ะ อเมริกันประกาศได้ เราทำมาก่อนนี่หว่านะฮะ
ค่ะ
จากนั้นเลยเราประกาศโครงการของแอปโก้ Thailand Cancer Moonshot 2017 มาเลย
ปีหน้าเลยนะคะ
ปีหน้าเลยนะครับ
เร็วเร็วกว่า3ปีเลยนะคะอาจารย์
ครับ
ค่ะ
แล้วเราก็หวังว่าในปีนี้เราจะรวบรวมคนที่ใช้ของเราเท่านั้น
อืม
ไม่ใช้เคมีบำบัดเพราะเขากลัวผลข้างเคียงที่เกิดขึ้น
ค่ะ อืม
เมื่อเขาเข้ามาแล้วใช้แล้วได้ผลนะเราก็รวบรวมเขาเอาเพื่อจะนำเสนอผลก็ในเดือนในปีหน้าต้นปีหน้า
ค่ะ
ถ้าเราไม่มีทางเลือกใหม่นะฮะเราบอกว่าโอเค แทนที่ไปตัดเคมีฉายแสงขอเวลาเรา3 เดือนได้ไหม
อืม
ลองดูนะว่าอาการดีขึ้นไหมถ้าไม่ดีขึ้นค่อยไปทำจัดการอย่างที่คุณต้องการ
ค่ะ อืม อืม
แล้วผมก็เชื่อว่าเขาจะไม่พบกับความผิดหวังโดยใช้สโลแกนว่ารักษาเต้านมไว้ได้ด้วยภูมิสมดุล
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะกลับมาพบกับรายการภูมิสมดุลกันอีกแล้วนะคะเรื่องราววันนี้ค่ะเป็นเรื่องของโรคมะเร็งค่ะซึ่งถือว่าเป็นโรคที่น่ากลัวมากๆในปัจจุบันนี้นะคะเพราะว่ามีคนที่เสียชีวิตจากโรคมะเร็งนะคะมากขึ้นทุกๆวันนะคะแล้วก็อัตราการเสียชีวิตเนี่ยค่อนข้างสูงมากทีเดียวนะคะซึ่งก็เกิดได้กับทั้งเพศหญิงแล้วก็เพศชายรวมถึงในวัยที่วัยกลางคนหรือว่าวัยสูงอายุนะคะก็คือทุกเพศทุกวัยก็ว่าได้นะคะเรื่องราววันนี้ค่ะจะเป็นเรื่องของงานวิจัยค่ะของนักวิทยาศาสตร์ไทยนะคะนั่นก็คือท่านศาสตราจารย์ดร.พิเชษฐ์วิริยะจิตรานะคะที่ท่านคิดค้นงานวิจัยจากสารสกัดธรรมชาติ5ชนิดนั่นเองค่ะเรื่องราวของโรคมะเร็งวันนี้จะเป็นยังไงนะคะติดตามกันได้ในช่วงหน้าค่ะ คุณผู้ชมคะและตอนนี้ปลาก็นั่งอยู่กับท่านศาสตราจารย์ดร.พิเชษฐ์วิริยะจิตรานะคะซึ่งท่านเป็นหัวหน้าคณะนักวิจัย Operation BIM ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีจ้าปลา
ค่ะอาจารย์คะวันนี้เรื่องโรคมะเร็งค่ะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะ
ครับ
น่ากลัวในปัจจุบันมากๆเลยนะคะเพราะว่ามีคนเสียชีวิตจากโรคมะเร็งเยอะมากนะคะอาจารย์
ครับ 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 เมื่อกี้ปลาก็เกริ่นว่ามันมีมากขึ้นมากขึ้นทุกวันนะ
ใช่ค่ะ
ปัจจุบันนี้ ชั่วโมงละ8คนกลายเป็นการเสียชีวิต
ค่ะ
อันดับหนึ่งนะในประเทศไทยมากกว่าอุบัติเหตุอีกมะเร็งที่เสียชีวิตมากที่สุดในประเทศไทยสำหรับผู้หญิง
ค่ะ แล้ว ค่ะ
ก็คือมะเร็งเต้านม
อืมค่ะ
มะเร็งเต้านมปัจจุบันนี้ มีเยอะมากวันละ8คน
อันนี้เฉพาะในเมืองไทยใช่ไหมอาจารย์
เฉพาะในเมืองไทยวันละ 8คน
ไม่โอ้โห
มีเพิ่มขึ้นสัปดาห์ละ400คน
โอ้เป็นตัวเลขที่สูงมาก
ครับ
ค่ะ
แล้วสำหรับผู้ชายก็เป็นเรื่องของมะเร็งตับนะฮะซึ่งก็
ค่ะ
เวลาเกิดก็มักจะเวลาเจอก็มักจะเป็นอาการสุดท้ายแล้ว
อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นเวลาเจอมะเร็งตับแล้วก็โอ้ความหวังค่อนข้างจะริบหรี่
ค่ะ
ยาเคมีบำบัดแล้วก็รังสีบำบัด
ค่ะ
พวกนี้ก็เหมือนกับโยนระเบิดอะ
อืม
โยนระเบิดเข้าไปแล้วก็จัดการกับเซลล์มะเร็งที่มีอยู่ตรงไหนก็แล้วแต่ที่เราอยากจะจัดการแต่มันไม่ได้จัดการเฉพาะเซลล์มะเร็งเท่านั้นเอง มันจัดการกับเซลล์ที่เจริญเร็วในร่างกายของเราด้วยอย่างเช่นเม็ดเลือดขาว เซลล์ผิวหนังเซลล์เส้นผม
คือเซลล์ ที่ดีใช่ไหมคะ
ใช่เซลล์ระบบทางเดินอาหารเพราะฉะนั้นมันก็มีผลข้างเคียงเกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ
เราจะมาพูดถึงทางเลือกนะฮะ
ค่ะ
ผมจะขอนำเสนอ งานวิจัยของนักวิทยาศาสตร์ไทยนะครับซึ่งผมต้องบอกว่าเป็นงานวิจัยนะผมไม่ได้ขายสินค้านะครับ
ค่ะ
แล้วถ้าหากจะเกิดอานิสงส์ขึ้นมาอย่างไรก็หมายความว่าได้กำลังมีการช่วยคนที่ตกทุกข์ได้ยากจากการเป็นมะเร็งแล้วเราก็ทำให้เขารอดชีวิตนะครับผมก็ขอยืนยันว่าสิ่งที่ผมพูดต่อไปนี้เป็นความจริงทุกประโยคนะครับแล้วก็เกิดขึ้นจากงานวิจัยของผมแล้วก็คณะนักวิจัยของเราหลายสิบชีวิตทำต่อเนื่องมาเป็นเวลาเกือบ
อืม
40 ปีแล้วพบว่าคุณสมบัติของสารตัวหนึ่งซึ่งเรียกว่า GM1 เนี่ย มีความสามารถฆ่าเซลล์มะเร็งได้ในห้องทดลองนะประสิทธิภาพของการฆ่าเซลล์มะเร็งในห้องทดลองเนี่ยมีเท่ากับยาคีโมเราทำต่อเนื่องมาตลอดเวลาด้วยความฝันที่ว่าสักวันหนึ่งเราจะทำได้ปัจจุบันนี้เราทำได้มา
อืม
8 ปีแล้วงานวิจัยชิ้นนี้มันจะทวีความสำคัญมากขึ้นมากขึ้นเมื่อเราได้ช่วยชีวิตคนไทยแล้วเราอาจจะมีช่วยโอกาสได้ช่วยชีวิตมนุษยชาติในประเทศอื่นแล้วก็สร้างเศรษฐกิจให้กับประเทศไทยด้วยร่างกายของเรามีภูมิคุ้มกันทุกคน
ค่ะ
ถ้าภูมิคุ้มกันของเราดีเราจะไม่เป็นโรคนะโดยเฉพาะยิ่ง สิ่งแปลกปลอมที่เข้าสู่ร่างกายอย่างกรณีเป็นมะเร็งก็เป็นสิ่งแปลกปลอมที่เกิดขึ้นในร่างกายในร่างกายของทุกคนมันมีเซลล์ที่พร้อมจะเป็นมะเร็งอยู่แล้ว
อื
นะแต่ถ้าหากว่าร่างกายมีภูมิคุ้มกันอยู่ตลอดเวลาเราก็จะไม่เป็นทีนี้ภูมิคุ้มกันของเราเมื่อกี้เราพูดถึงว่าตลอดเวลาเราพูดถึงภูมิคุ้มกันเกิดขึ้นจากเม็ดเลือดขาวนะครับเม็ดเลือดขาวกลุ่มหนึ่งคือเม็ดเลือดขาว
ม
ภูมิคุ้มกันที่เรียกว่า T cell T helper cell นะครับ ไปกระตุ้นเม็ดเลือดขาวอีกชุดหนึ่งคือเม็ดเลือดขาวเพชฌฆาต ซึ่งมีอยู่ทุกคนในร่างกาย พอเราไปกระตุ้นเม็ดเลือดขาวเพชฌฆาตก็ไปติดเทอร์โบให้เม็ดเลือดขาวเพชฌฆาตหน้าที่เม็ดเลือดขาวเพชฌฆาตคืออะไรจัดการกับสิ่งแปลกปลอมที่เข้าสู่ร่างกายในกรณีนี้ก็คือมะเร็งเรื่องของการสร้างภูมิคุ้มกันให้คนต่อต้านกับสิ่งมะเร็งเนี่ยเป็นสิ่งที่รู้กันมานานแต่มันยังทำกันไม่ได้มันยังทำกันไม่ได้ และบังเอิญเราไปทำได้โดยการใช้วิธีที่ง่ายมากขาว สามารถไปทำงานสร้าง ภูมิคุ้มกันให้มากขึ้น แล้วมาผสมกันในลักษณะที่เสริมประสิทธิภาพกันหมายความว่า1บวก1ไม่ให้เป็น2 1บวก1ให้เป็น4ซะ แล้วผสมกันหลายๆครั้งมันก็ได้การเสริมประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเป็นทวีคูณเข้าไปในร่างกายแล้วสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายของเรา
อืม
เราจะมีวิธีการป้องกันการเกิดมะเร็งโดยวิธีธรรมชาติไหม
อืม
นะก็มีการทดสอบกับอาสาสมัครเพิ่ม เม็ดเลือดขาวภูมิคุ้มกัน TH1 TH9 TH17 แล้วก็สาร interleukin 18 นะครับ ทั้ง 4 องค์ประกอบเนี่ยมันจะไปกระตุ้นเม็ดเลือดขาวเพชฌฆาตให้มีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นหลายเท่านะครับ มันจะมีการเพิ่มขึ้น 2 เท่า 2 เท่าและ 5 เท่าของ TH1 TH9 และ
อืม
TH17 มันมีการเพิ่มขึ้นของ 2 คูณ 2 คูณ 5 ของภูมิคุ้มกัน
ค่ะ
เซลล์ภูมิคุ้มกันเหล่านี้ไปกระตุ้นเม็ดเลือดขาวเพชฌฆาตอีกต่อหนึ่ง เพราะฉะนั้นเม็ดเลือดขาวเพชฌฆาตก็ถูกกระตุ้นด้วย2คูณ2คูณ5กี่เท่าจ๊ะ
20 เท่าค่ะ
เก่งมากเรียนคณิตศาสตร์มาเก่งมาก ก็ 20 เท่า
<laughs> ค่ะ
คือจริงๆแล้วมันก็คือนี่คือทฤษฎี แต่มันจะถึง 20 เท่าไม่ถึง 20 เท่าเราไม่รู้อะนะฮะแต่ว่ามันเพิ่มขึ้นอย่างมากแน่ๆแต่เราไม่ได้จบแค่นั้น
อืม
เรายังมีอีกสูตรหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ซึ่งเราพัฒนามาจากน้ำมังคุดนะครับ
อืม
มันจะมีการเพิ่มขึ้นของเม็ดเลือดขาว TH9 แล้วก็ interleukin 18 เม็ดเลือดขาว TH9 ซึ่งหลั่งสาร interleukin 9 แล้วก็มีสาร interleukin 18 เพิ่มขึ้นมา 50% ด้วยกันทั้งคู่
อืม
สาร 2 ตัวนี้ปัจจุบันนี้ก็เป็นที่ชี้ชัดของนักภูมิคุ้มกันวิทยาว่ามันไปเพิ่มภูมิต้านทานเชื้อราแบคทีเรียไวรัสเนื้อและมะเร็ง คือไปเพิ่ม
อืม
ความสามารถของเม็ดเลือดขาวเพชฌฆาตนั่นแหละ
อืม
เพราะฉะนั้นก็ไปร่วมด้วยช่วยกันกับแคปซูลนะครับประสบการณ์ของการดูแลผู้ป่วยมะเร็งนะของเราเริ่มตั้งแต่
ค่ะใช่ไหมคะ
8 ปีที่แล้ว
ค่ะ
เมื่อมีกลุ่มผู้ป่วยมะเร็ง ซึ่งผ่านการรักษาด้วยเคมีบำบัดฉายแสงแล้ว 2 รอบ 3 รอบ ช่วงระยะเวลาเหล่านี้ของเขาเนี่ยเขาจะทรมานมาก คุณภาพชีวิตก็ไม่ดีเลย เราก็จะให้ใช้ค่าผลิตภัณฑ์ของเรา เพื่อจะดูว่าคุณภาพชีวิตเขาดีขึ้นไหม เราก็พบว่าคุณภาพชีวิตของคนที่มีปัญหาเหล่านี้ดีขึ้นทุกคน ดีขึ้นทุกคน
อืม
เพราะฉะนั้นเราก็บอกว่าผลิตภัณฑ์ของเราเพิ่มคุณภาพชีวิตนะฮะจริงๆเราทำได้มากกว่านั้น
อืม ค่ะ
นอกจากเพิ่มคุณภาพชีวิตนะ คือเราเพิ่มชีวิตให้กับเวลาที่เขามีอยู่
อืม
เพิ่มชีวิตให้กับเวลา แล้วในงานทดลองเดียวกัน แล้วก็ยังพบว่าเราเพิ่มเวลาให้กับชีวิตเขาด้วย เขาอยู่ต่อไปได้
เขาก็อยู่ได้อีกยาวเลยนะคะ
นะ หลายๆคนที่ใช้สูตรนี้ต่อมาหลังจากที่เราทดสอบแล้ว ก็มีการใช้ของเราไปเรื่อยๆ เราเพิ่มชีวิตให้กับเวลาของเขา เพิ่มชีวิตให้กับเวลา
เพิ่มเวลาให้กับชีวิต
เพิ่มเวลาให้กับชีวิต และ
ค่ะ
เราเนรมิตชีวิตใหม่ให้กับเขา เข้ามาหาเราปัจจุบันนี้ยังอยู่กับเราเป็นปีที่ 7 ปีที่ 8 ข้อมูลเหล่านี้ท่านสามารถเข้าไปดูได้ใน
โอ้โฮ
BIM100.com ก็จะมีคนที่ใช้แล้ว
ค่ะ
จนถึงของปัจจุบันนี้มาให้สัมภาษณ์อยู่เยอะพอสมควรครับ
ค่ะ ค่ะจากที่ได้ฟังอาจารย์พูดเมื่อสักครู่นี้นะคะ
ครับ
เราก็ยังมีคนที่เขาใช้แล้วก็แชร์ประสบการณ์อยู่เราสามารถที่จะเข้าไปฟังได้นะคะ
แ
เดี๋ยวเรามาพูดถึงโครงการดีๆอีกหนึ่งโครงการนะคะซึ่งถือว่าอาจารย์ กรุณาละกันให้ ต้องให้อาจารย์เล่าดีกว่าว่าโครงการนี้มันคือโครงการอะไรเพราะหลังๆเนี่ยเห็นอาจารย์พูดถึงโครงการ APCO Cancer Moonshot นะคะบ่อยมากเลยค่ะ
ครับ ครับ คำว่า Moonshot ก็คือยิงดาวเทียมไปดวงจันทร์
ค่ะ
ก็เป็นโครงการที่อเมริกาต้องการส่งดาวเทียมไปดวงจันทร์จอห์น เอฟ เคนเนดีก็ได้ประกาศเป็นวาระแห่งชาติให้อเมริกันร่วมด้วยช่วยกันแล้วก็ ตั้งเป้าให้ทำงานร่วมกันไปถึงดวงจันทร์ให้ได้
ค่ะ
เขาเริ่มโครงการนี้ในปี 1961 ประกาศเป็นวาระแห่งชาตินีล อาร์มสตรองก็เหยียบดวงจันทร์เป็นคนแรก
ค่ะ
ในวันที่ 20 กรกฎาคม 1969 เราไม่เคยคิดเลยคนเราจะไปเหยียบดวงจันทร์ได้
อาจารย์อย่าบอกว่าอาจารย์จะส่งคนไปเหยียบดวงจันทร์อีกรอบเหรอคะ
<laughs> เราคงไม่ส่งไปดวงจันทร์เราคงจะทำลักษณะคล้ายๆกันครับ
ค่ะ อ๋อ
คือคำว่า moonshot ก็เลยถูกใช้เป็นคำที่สื่อถึงอะไรก็ตามที่ต้องการทำแล้ว ต้องการความสำเร็จโดยการร่วมด้วยช่วยกัน
อื มค่ะ
นะครับ อเมริกันประกาศ Cancer Moonshot
อืม
2020 หมายความว่าให้หาวิธีรักษามะเร็งให้ได้ในปี 2020 นะ
อืมค่ะ
กี่ปีครับจากนี้ไป
อีก 4 ปี
4 ปี เขาประกาศเมื่อมกราคมต้นปีนี้นะครับ
ค่ะ อืมค่ะ
ด้วยเหตุนี้ด้วยเหตุที่ว่าโจไบเดนใครเอ่ยเป็น Vice President ของอเมริกานะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วลูกชายเสียชีวิตจากมะเร็งที่สมองเมื่อกลางปีที่แล้ว
อืม อืม
อเมริกาเป็นยุทธจักร มหายุทธจักรของยาเคมีบำบัด
อืม
ซึ่งเขาเป็นสิ่งที่ใช้เพื่อจัดการกับมะเร็งมาตลอดเวลาแล้วทำไมลูกชายของโจไบเดนถึงเสียชีวิต
อืม
เข้าไม่ถึงเหรอยาที่ดีที่สุดคือให้เวลาอีก4ปี
อืม
หาวิธีการรักษามะเร็งใหม่ คราวนี้เขาบอกว่ารักษาด้วย immunotherapy คือใช้ภูมิคุ้มกันบำบัด
ภูมิคุ้มกันเป็นสิ่งที่อาจารย์ทำอยู่แล้ว
เราทำมาแล้ว 8-9ปีนะครับเราสร้างภูมิคุ้มกันที่สมดุลแล้วให้ภูมิสมดุลในร่างกายจัดการกับสิ่งแปลกปลอม
อืม
ทุกอย่างนะครับ
อืม
แล้วเราทำมาได้เยอะมากนะฮะ
ค่ะ
พออเมริกันประกาศ 2020 เอ๊ะอเมริกันประกาศได้เราทำมาก่อนนี่หว่านะฮะ
ค่ะ
จากนั้นเลยเราประกาศโครงการของ APCO Thailand Cancer Moonshot 2017 มาเลย
ปีหน้าเลยนะคะ
ปีหน้าเลยนะครับ
เร็วเร็วกว่า3ปีเลยนะคะอาจารย์
ครับ
ค่ะ
แล้วเราก็หวังว่าในปีนี้เราจะรวบรวมคนที่ใช้ของเราเท่านั้น
อืม
ไม่ใช้เคมีบำบัดเพราะเขากลัวผลข้างเคียงที่เกิดขึ้น
ค่ะ อืม
เมื่อเขาเข้ามาแล้วใช้แล้วได้ผลนะเราก็รวบรวมเขาเอาเพื่อจะนำเสนอผลก็ในเดือนในปีหน้าต้นปีหน้า
ค่ะ
ผมรอไม่ไหวที่จะประกาศผล
อาจารย์ไม่รอปีหน้าแล้วเหรอคะ <chuckles>
ไม่รอปีหน้าแล้วเพราะว่ามันตื่นเต้นมาก
ค่ะ
รายแรกคือคนที่เป็นมะเร็งเต้านม นานมาถึง10
อืม
ปี แล้วก็ไม่รักษาเลย
คือไม่
ด้วยไม่ใช้เคมีบำบัดเลยนะ
ค่ะ
จนกระทั่งมะเร็งเต้านมเนี่ยแตกเต้านมแตกนะครับ
อืม
เลือดก็ออกน้ำไหลเหลืองก็ออกนะครับแล้วก็
อืม
พร้อมจะเสียชีวิตขณะนั้นนะต้องคลานเดินไม่ได้
โอ้โฮ คือตอนนั้นก่อนที่จะมาพบกับงานวิจัยอาจารย์คือตอนนั้นแย่แล้ว
ครับ ก็บังเอิญว่าเขาไปเห็นรายการที่ผมให้สัมภาษณ์เราพูดถึงงานวิจัยของเราเขาก็มาซื้อไปใช้นะครับแล้วก็จากการที่เขาเดินไม่ได้ต้องใช้คลานเนี่ย ขึ้นบันไดก็ไม่ได้แน่นอนนะการใช้สูตรของเราเขาขึ้นบันได17ขั้นโดยไม่เบรกเลย
ค่ะ อืม
ก็เป็นเรื่องตื่นเต้นหลังจากนั้นสุขภาพดีขึ้นมาเรื่อยๆเขาไปเที่ยวละ
อืม
จากการที่พร้อมจะเสียชีวิตตอนนั้นนะครับนี่คือรายแรกแล้วก็รายเนี้ย
อือฮึ
ก็คุณภาพชีวิตเขาก็ดีขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเริ่มออกมาให้สัมภาษณ์นะครับอีกรายหนึ่งเป็นมะเร็งเต้านมระยะที่2 แล้วแพทย์บอกว่าให้ตัดแล้วก็เคมีฉายแสงเขาไม่ได้ทำ
ค่ะ คือ คือแพทย์ระบุแล้วแต่ว่าเลือกที่จะมาเป็นทางเลือกนี้ใช่ไหมคะ
ครับ ปัจจุบันได้มีการไปหาแพทย์แล้วก็มีการตรวจอีกครั้งหนึ่งแพทย์บอกว่าขอแสดงความยินดีด้วยอาการของคุณดีขึ้นแล้วจากการตรวจเลือดปัจจุบันนี้วิธีการรักษาก็คือไปตัด
ตัด
เคมีฉายแสงนะครับถ้าเราไม่มีทางเลือกใหม่นะฮะเราบอกว่าโอเค
อืม
แทนที่ไปตัดเคมีฉายแสงขอเวลาเรา3 เดือนได้ไหม
อือฮึ
ลองดูนะว่าอาการดีขึ้นไหมถ้าไม่ดีขึ้นค่อยไปทำจัดการอย่างที่คุณต้องการแล้วผมก็เชื่อว่าเขาจะไม่พบกับความผิดหวัง
ค่ะ อืม อืม อืม
แล้วเราก็ จะประกาศความสำเร็จแล้วก็ตั้งศูนย์ดูแลผู้ป่วย มะเร็งเต้านม ต้นปีหน้านะครับ
อืม
โดยใช้สโลแกนว่ารักษาเต้านมไว้ได้ด้วยภูมิสมดุล ครับ
อืมแล้วอย่างคุณผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้านตอนนี้อะค่ะอาจารย์เขาอาจจะเป็นตอนเนี้ยเริ่มรู้ตัวแล้วว่าเป็นมะเร็งเต้านมอยู่อยากจะเข้ามาร่วมโครงการนี้หรือว่าอยากจะเข้ามา พบอาจารย์เพื่อจะสอบถาม
เชิญเข้ามาเลยนะครับเราจะให้ ความร่วมมืออย่างเต็มที่เราจะดูแลฟรีนะฮะ ทั้งนี้เราก็ต้องการประกาศ ชาตินิยมของเราเนี่ยนะ
อืม
เราบอกว่า Cancer Moonshot 2017 ใช่ไหมเราประกาศมัน
ค่ะ
2016 เลยอเมริการออีก4 ปีแล้วค่อยประกาศ มันไม่เสียหายเนาะถ้าเราจะชนะอเมริกาสักเรื่องหนึ่งนะโอเค
อืม ค่ะ
โอเคครับก็ส่งข้อมูลมาให้เรา
ค่ะ
นะส่งข้อมูลไปให้หมอตรวจให้แน่ใจว่าเป็นมะเร็งจริงๆ
ค่ะ
ไม่ใช่เป็นแค่เนื้องอกหรือเป็นซิสคนที่มีปัญหาส่งมาให้เราหมอจะช่วยผมดูว่าโอเคโครงการนี้คนเนี้ยเป็นมะเร็งเต้านมจริงๆเพราะว่าคุณมีภูมิคุ้มกันที่เรากระตุ้นได้นะแล้วของเราไม่ใช่มหัศจรรย์อะไรเพราะเราไม่ใช่ยาฆ่ามะเร็งของเราก็ไปสร้างภูมิคุ้มกันของคุณให้เพิ่มขึ้นแล้วคุณก็จัดการกับเซลล์มะเร็งนั้นได้เอง
ค่ะ อืม ค่ะ
คุณยังมีกำลังใจมีความต้องการที่มีชีวิตอยู่เพราะนั้นคุณถึงได้สามารถสร้างภูมิคุ้มกันของคุณขึ้นมาเองได้เพียงแต่เราเข้าไปกระตุ้นนั่นเองนะครับ
อืม อืม
ก็ตรงนี้ก็คิดว่า ความภาคภูมิใจเนี่ยเกิดขึ้นกับเราแล้วก็ผมก็อยากจะบอกว่าคณะนักวิจัยของเราก็มีความภาคภูมิใจนั้นทุกคน ก็อยากจะให้เป็นความภาคภูมิใจร่วมกันของคนไทยทั้งชาติครับนะครับ
ค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะ วันนี้ฟังแล้วรู้สึกว่าปลื้มปิติ แทนคนไทยด้วยค่ะอาจารย์ที่ได้ มีนักวิทยาศาสตร์นะคะที่นำเอาความรู้ความสามารถนะคะแล้วก็มาทำให้คุณภาพชีวิตของผู้ป่วยมะเร็งเนี่ยดีขึ้นนะคะก็อยากจะให้คุณผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้านนะคะแล้วก็ มีญาติพี่น้องหรือว่าตัวเองเนี่ยรู้ตัวแล้วว่าเป็นผู้ป่วยมะเร็งแล้วนะคะก็อยากจะเข้ามาพบอาจารย์หรือว่ามามีค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะแล้วกลับมาพบกันใหม่นะคะกับรายการภูมิสมดุลทุกวันจันทร์พุธพฤหัสทางช่อง 5 แห่งนี้นะคะวันนี้ปลาต้องขอลาไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ